นี่คือป้าแมนแม่ค้าแผงลอยที่ปวดเมื่อยอยู่บ่อยๆป้าแมนชอบซื้อยาลูกกลอนมากินแก้เมื่อยเป็นประจำเพราะเชื่อคำโฆษณาที่ว่าแก้ปวดเมื่อยให้หายทันใจแล้ววันหนึ่งป้าแมนก็หน้าบวมหมดแรงและหน้ามืดนี่คือสเตียรอยด์ตัวร้ายที่จะมาฆ่าชีวิตป้าแมนสเตียรอยด์มักจะผสมอยู่ในยาแผนโบราณที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับอย.และมักขายตามตลาดนัดรถเร่หรือมีผู้มาเสนอขายโดยตรงและมักใช้คำโฆษณาที่โอ้อวดว่ารักษาได้สารพัดโรคสเตียรอยด์เป็นยาที่มีประโยชน์แต่มีผลข้างเคียงสูงการใช้ยาต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์การได้รับสเตียรอยด์อย่างต่อเนื่องอาจอันตรายถึงขั้นทำให้เสียชีวิตจากการช็อกเพราะความดันโลหิตตกและอาการอื่นๆอีกมากควรซื้อยาที่มีเลขทะเบียนตำรับยาจากร้านยาถูกกฎหมายและอย่าหลงเชื่อโฆษณาอวดอ้างเกินจริงพบเห็นการจำหน่ายยาผิดกฎหมายหลอกลวงหรือเป็นอันตรายแจ้งสายด่วนอย. 1556 หยุดเห็นแก่ได้หยุดทำร้ายผู้บริโภคอย.คุ้มครองห่วงใยใส่ใจคุณภาพ